สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรา ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาใคร่ครวญพระคำพระเจ้านะครับพระคัมภีร์วันนี้อยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่3ข้อ11ถึงข้อที่15นะครับ1โครินธ์บทที่3ข้อ11ถึงข้อที่15ว่าอย่างนี้บอกว่า เพราะว่าผู้ใดจะวางรากอื่นอีกไม่ได้แล้ว นอกจากที่วางไว้แล้วคือพระเยซูคริสต์ บนรากนั้นถ้าผู้ใดจะก่อขึ้นด้วยทองคำเงินเพชรพลอยไม้ หญ้าแห้งหรือฟาง การงานของแต่ละคนก็จะได้ปรากฏให้เห็นเพราะวันเวลาจะให้เห็นได้ชัดเจนเพราะว่าจะเห็นได้ชัดเจนด้วยไฟ ไฟนั้นจะพิสูจน์ให้เห็นการงานของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรถ้าการงานของผู้ใดที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้ผู้นั้นจะได้ค่าตอบแทนถ้าการงานของผู้ใดถูกเผาไหม้ไปผู้นั้นก็จะขาดค่าตอบแทนแต่ตัวเขาเองจะรอดแต่เหมือนดังรอดจากไฟ พี่น้องครับพระคัมภีร์วันนี้หนุนใจเราแล้วก็ ให้ความจริงกับเราในความรับผิดชอบระหว่างเรากับพระเจ้ากับชีวิตปัจจุบันนี้ของเรานะครับ อาจารย์เปาโลบอกกับพี่น้องโครินธ์บอกว่าได้เตือนเขานะบอกว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยได้วางรากฐาน ในการประกาศข่าวประเสริฐในความเชื่อให้กับ ผู้เชื่อในคริสตจักรโครินธ์ก็คืออาจารย์เปาโลได้วางรากเอาไว้แล้วนะครับรากฐานอันนี้ก็คือพระเยซูคริสต์ อาจารย์เปาโลย้ำนักหนาบอกว่าความเชื่อที่อาจารย์เปาโลได้ปลูกฝังลงในพี่น้องใน คริสเตียนผู้เชื่อในโครินธ์เนี่ยก็คือ พระเยซูนั่นเองแล้วก็อาจารย์เปาโลก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะหลังจากที่เราเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยนะครับการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย นะครับก็ เราจะถูกก่อขึ้นเราก็จะมีชีวิตที่เติบโตขึ้นในพระเยซูนะครับแล้วอาจารย์เปาโลในข้อ12ก็บอกว่าบนรากฐานแห่งพระเยซูนะถ้าหากว่าใครก็ตามที่ก่อขึ้นด้วย ทองคำอาจารย์เปาโลเปรียบ ทองคำเงินและเพชรพลอย นะนี่เป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็เปรียบไม้หญ้าแห้งหรือฟางก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นะอาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าชีวิตของเราที่เราดำเนินปัจจุบันนี้เมื่อเราเชื่อในพระเจ้าแล้วอ่ะ เมื่อเราถูกวางรากบนพระเยซูเราเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วเนี่ยนะครับชีวิตของเราเนี่ยที่กำลังดำเนินทุกวันนี้นะครับ ถ้าเราดำเนิน เหมือนกับ รากฐานที่ถูกก่อขึ้นด้วยทองคำเพชรพลอยหรือเงินเนี่ยนะครับถ้าเราเป็นแบบนี้เนี่ยก็เป็นชีวิตที่มีคุณค่าไม่ได้พูดถึงว่าเราต้องมีเงินมีทองหรือมีเพชรพลอยนะแต่กำลังพูดถึงว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อถูกไฟเนี่ยนะครับมันก็จะยังเป็นอย่างทองคำเนี่ยนะไม่ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ถ้ามันถูกไฟเนี่ยมันก็จะเป็นทองคำที่บริสุทธิ์นะครับ แต่ถ้า ชีวิตของเราเนี่ยเป็นเหมือนไม้หรือหญ้าแห้งหรือฟางเนี่ยนะครับ เวลาที่พิสูจน์ด้วยไฟเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะเผาไหม้หมดเลยมันจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ฉะนั้นในข้อที่13ก็เลยบอกว่าการงานของแต่ละคนจะปรากฏให้เห็นหมายถึงลักษณะชีวิตการดำเนินชีวิตของแต่ละคนเนี่ยจะปรากฏให้เห็น เพราะว่า ยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งจะเห็นชัด เมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วเราบอกเราเชื่อพระเจ้าแล้วแล้วชีวิตของเราดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งผ่านไปจะยิ่งเห็นได้ชัดว่าชีวิตของเราเนี่ย ถูกก่อขึ้นบนพระเยซูไหม และชีวิตของเรามีความเชื่อชัดเจนไหมที่เปลี่ยนแปลงเติบโตขึ้นไหมหรือว่าชีวิตของเรายังไม่มีอะไรเลยยังเป็นเหมือนไม้หญ้าแห้งหรือฟางที่ดูไม่ค่อยมีราคาไม่มีคุณค่าเท่าไหร่ นะฉะนั้นบอกว่าเวลาเนี่ยจะทำให้เราเห็นได้ชัด แล้วที่สำคัญที่สุดนะจะเห็นได้ชัดด้วยไฟ ไฟนั้นน่ะจะพิสูจน์เห็นให้เห็นการงานของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไร นะอันนี้เป็น ไฟแห่งการพิพากษาของพระเจ้าเป็นการตัดสินของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ของใครเลย พระองค์ทรง ก็เราบอกว่าคริสเตียน อันนี้ไม่ได้การพิพากษาอันนี้ไม่ได้พิพากษาให้ตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ครับ แต่การพิพากษาตรงนี้หมายถึงว่าเป็นบำเหน็จหรือเป็นการให้รางวัลของพระเยซู คนคนหนึ่งเนี่ยที่ได้ถูกวางรากได้ถูกความเชื่อในพระเยซูชีวิตของเขาเนี่ยดำเนินชีวิตยังไงชีวิตของเขาดำเนินอย่างมีคุณค่าอย่างเชื่อฟังพระองค์เป็นพระพรแล้วก็ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้าหรือเปล่า นะถ้ามีเป็นส่วนที่ทำให้พันธกิจของพระเจ้าเจริญขึ้นหรือทำให้พันธกิจของพระเจ้าแตกแยกเราต้องแยกออกก่อนนะบางคนก็บอกว่าจะรับใช้พระเจ้าแต่ทำให้ยิ่งทำยิ่งแตกแยกยิ่งทำยิ่งแย่ยิ่งทำยิ่งเกิดความขัดแย้ง เพราะว่าเขาเอาตัวเองเป็นที่หนึ่งไง แล้วเอาความเห็นของตัวเองเป็นที่หนึ่งไม่ยอมทำงานเป็นทีมไม่ยอมรับซึ่งกันและกันไม่ยอมให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ยอมฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระเยซูไง แล้วก็จะเอาตัวเองเป็นหลักหรือบางคนเนี่ยยิ่งรับใช้ยิ่งเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักเอาชื่อเสียงเอาเกียรติยศตัวเองเป็นหลัก อันนี้พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เป็น เขาชีวิตเขาก่อขึ้นไม่ได้อยู่บนทองคำเงินหรือเพชรพลอย ไม่ได้เป็นผู้ที่มีความเชื่อที่แท้จริงที่มันเข้มข้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเนี่ย ทองคำก็ยังเป็นทองคำที่แท้จริงแต่ไม้กับฟางและหญ้าแห้งเนี่ยเมื่อถูกไฟของพระเจ้าเผาแล้วเนี่ยมันจะไม่เหลืออะไรมันเหลือแต่ขี้เถ้าที่มันใช้อะไรไม่ได้นะครับ มันเปลี่ยนรูปแล้วมันเป็นขยะมันเป็นสิ่งที่สกปรกเป็นสิ่งเป็นฝุ่นเป็นสิ่งที่ใช้อะไรไม่ได้เลย ฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งดูว่าไอ้ชีวิตของเราปัจจุบันนี้ที่เราเชื่อพระเจ้ามานานแล้วเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยเป็นอย่างไร มีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่า มันทำให้พระเจ้าพอใจหรือไม่พอใจ แต่ในที่สุดวันหนึ่งเนี่ยนะครับที่มาถึงเนี่ย นะพระเจ้าจะให้ไฟของพระองค์พิสูจน์ชีวิตของเราทั้งหลายผู้เชื่อ พระคัมภีร์ในข้อที่4บอกว่าถ้าการงานของผู้ใดที่ก่อขึ้นถ้าลักษณะชีวิตของคนคนไหนที่ดำเนินชีวิตในพระเจ้าแล้วเนี่ยนะ มันผ่านไฟและทนอยู่ได้ คนนั้นก็จะได้ ค่าตอบแทน จากพระเจ้า แต่ถ้าการงานของผู้ใดเนี่ย ผ่านไฟของพระเจ้าแล้ว ไหม้ไปเหมือน ไม้เหมือนหญ้าแห้งหรือเหมือนฟางแล้วไม่เหลืออะไร ผู้นั้นก็จะไม่ได้ค่าตอบแทนนะครับ แต่ตัวเขาเองเนี่ยจะรอด ไม่ตกนรกนะครับเพราะเขาเชื่อในพระเยซู แต่เขาจะเป็นเหมือนรอดดั่งไฟมันแบบโอ้เกือบตายเกือบแย่แล้วนะครับ ไม่มีรางวัลไม่มีบำเหน็จไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น มีแต่พระคุณของพระเจ้าที่ทำให้เขารอดเพราะความเชื่อเท่านั้นเอง พี่น้องครับในนี้เรื่องนี้เราห้ามประมาทนะ เราเองเนี่ยยิ่งรู้จักพระเจ้า ยิ่งนานการดำเนินชีวิตของเราเป็นยังไงบ้าง เราไม่เอา มาตรฐานของมนุษย์มาวัดนะเราต้องมาตรฐานของพระคัมภีร์ของพระเจ้า เรายิ่งรู้จักพระเจ้าเรายิ่งเชื่อฟังพระเจ้าหรือยิ่งรู้จักพระเจ้า ยิ่งไม่เชื่อฟังพระคัมภีร์ยังไม่อ่านเลยจะได้ดูได้ยังไงว่าพระเจ้าสั่งอะไร อธิษฐานก็ไม่อธิษฐานนมัสการก็ไม่ไป หรือไปก็แบบไม่ได้มีส่วนร่วมรับใช้ ยิ่งเป็นคริสเตียนนานยิ่งไม่เป็นพระ หรือบางคนเป็นพระพรเป็นบางครั้ง เป็นบางเวลาอย่างเงี้ย ตื่นเต้นเป็นบางเวลารับใช้เป็นบางเวลา สภาพที่เราดีเราก็รับใช้พระเจ้า สภาพที่ยากลำบากเราก็ไม่รับใช้พระเจ้าแล้ว ฉะนั้นการงานของเราทนอยู่ได้ไหม ระยะเวลาเป็นการพิสูจน์ และที่สำคัญวันหนึ่งพระเจ้าจะใช้ไฟของพระองค์พิสูจน์การงานของแต่ละคน ว่าจริงจังจริงจริงๆไหมเชื่อพระเยซูจริงไหมรักพระเยซูจริงๆไหมอยากรับใช้พระองค์จริงๆไหมมีชีวิตเพื่อพระองค์จริงๆไหมอย่างเงี้ย นะฉะนั้น ชีวิตในพระองค์เราถูกวางรากฐานก็คือพระเยซูแล้วเรากำลังมีชีวิตอยู่บนพระองค์ พระองค์เป็นรากฐานของเรา แล้ว การมีชีวิตใหม่ในพระองค์เนี่ยชีวิตของเราเป็นยังไงพระคัมภีร์ตอนนี้เตือนเราอาจารย์เปาโลเตือนพี่น้องโครินธ์เพราะพี่น้องโครินธ์มีของประทานเยอะ นะแต่ว่าชีวิตของเขาหลายคน เต็มไปด้วยความขัดแย้งนะครับ แล้วเต็มไปด้วยบาปในคริสตจักรโครินธ์ที่เราอ่านในพระธรรม1โครินธ์เนี่ยก็จะเห็นมีเรื่องราวเยอะแยะเกิดขึ้นมากมายเป็นปัญหาของคริสตจักรเลย แล้วอาจารย์เปาโลก็เตือนในบทที่3นี้ก่อนบอกว่าในที่สุด ทุกคนที่เชื่อในพระเจ้าจะผ่านไฟของพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะ ดูว่าคนคนนั้นเนี่ย มีชีวิตยังไงแล้วก็พระเจ้าก็เตรียมรางวัลเตรียมค่าตอบแทนให้ ส่วนคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าคนที่เชื่อพระเจ้าแต่ไม่ดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระองค์ไม่มีชีวิตที่เป็นพระพรเลยไม่เชื่อฟังพระองค์เลยไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระคัมภีร์ไม่อ่านพระคัมภีร์ด้วยซ้ำไม่เรียนพระคัมภีร์ไม่นมัสการไม่ฟังเทศดีๆไม่เอาพระวจนะของพระเจ้ามาเป็นชีวิตของเรา คนนี้ก็ยังรอดอยู่นะครับและเขามีชีวิตอยู่ในบาปเขาก็ยังรอดอยู่แต่เขาจะเหมือนรอดจากไฟเขาจะไม่ได้รับคำชมไม่ได้รับรางวัล นะแต่จะมีคำตำหนิด้วยซ้ำไป ขอพระเจ้าทรงเมตตาเรานะครับที่เราเองเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นในพระเจ้าจริงๆของวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้เราดูว่าชีวิตของเราเติบโตในพระเจ้าแบบไหน เราแค่ รับปากพระเจ้าว่าดีดีดีแล้วเราจะทำแล้วเราก็ไม่ทำสักทีหรือเปล่า เรารับใช้พระเจ้าเรามีชีวิตเพื่อพระองค์เพราะว่าเราอยากจะได้ผลประโยชน์ไหมอยากได้อำนาจอยากได้เงินทองอยากได้ชื่อเสียงใช่ไหม หรือว่าเรารับใช้พระองค์ไม่ว่าจะเป็นยังไงเราก็จะยังรับใช้พระองค์อยู่ เราจะมีชีวิตยิ่งนานวันเราจะยิ่งมีชีวิตที่ เป็นพระพรมากมายแล้วก็ทำให้หลายคนได้เชื่อพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตาที่เราเริ่มต้นแต่วันนี้นะเราเองจะต้องก่อขึ้นบนรากฐานของพระเยซู และให้ชีวิตของเรา ที่มีในพระเจ้าเติบโตในพระเจ้านั้น ทนอยู่ได้ นะ เมื่อผ่านไฟของพระเจ้ามันยังอยู่ ขอพระเจ้าทรงเมตตาเรานะครับนี่เป็นพระคุณของพระเจ้า แล้วก็หนุนใจคนที่ ไม่ได้มีชีวิตที่ ดีที่เชื่อฟังพระเจ้า นะใช่เราอาจจะได้รับความรอด แต่ว่าเราจะขาดรางวัลเราจะขาดคำชมเชย เราจะไม่ได้ รับค่าตอบแทนที่มาจากพระเจ้าเลย ครับมันน่าเสียดายที่พระเจ้าเปี่ยมด้วยพระคุณแต่เราไม่สนใจพระคุณพระเจ้าเราจะดำเนินชีวิตอยู่ในบาปอย่างเดียวเนี่ยในที่สุด เราได้รับความรอดอยู่นะครับเพราะเราเชื่อในพระองค์ นี่เป็นพระคุณของพระเจ้าแต่ เราไม่ตอบสนองพระคุณพระเจ้าสักหน่อยหรอ นะเราจะเสียใจในวันนั้นนะครับเพราะเราจะแก้ไขไม่ได้เราจะกลับมาแก้ไขไม่ได้แล้ว นะเราก็ต้องรับผลตรงนั้นไป ขอพระเจ้าเมตตาเราจริงๆที่เราได้รับความรอดโดยพระคุณเราจะต้องตอบสนองพระองค์และเราจะเชื่อฟังพระองค์แล้วดำเนินชีวิต ให้การงานของเราเป็นเหมือนทองคำเป็นเหมือนเงินเป็นเหมือนเพชรพลอยที่มีคุณค่าที่ผ่านไฟของพระเจ้าแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ยังอยู่ ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรที่เราเองจะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตแล้วก็ชัดเจนที่เราจะเชื่อฟังพระองค์แล้วให้ชีวิตที่เราเติบโตขึ้นในพระองค์ยิ่งนานวันยิ่งรู้จักพระองค์ยิ่งรักพระองค์ยิ่งรับใช้พระเจ้ายิ่งถวายเกียรติแด่พระองค์ยิ่งใกล้ชิดพระองค์ด้วย ขอพระองค์ทรงให้ชีวิตของเราห่างไกลจากบาป ให้เราถูกสร้างขึ้น บนพระศิลานั่นคือพระเยซู ไม่ใช่บนความบาปไม่ใช่บนความชั่วร้ายไม่ใช่บนความเกลียดชัง ขอพระองค์ทรงให้การงานของเราสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานหรืออยู่ในคริสตจักรอยู่ในสังคมอื่นๆผลของชีวิตที่ออกมามันจะเป็นสิ่งที่มีค่าจริงๆขอพระเจ้าทรงเมตตาให้สมกับที่เราได้รับพระคุณของพระองค์ให้สมกับที่เราบอกว่าเราเชื่อพระองค์ให้สมกับที่ชีวิตของเราถูกก่อขึ้นบนรากฐานแห่งพระเยซูจริงๆขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายทุกวันนี้ทั้งการงานทั้งการดำเนินชีวิตแล้วก็ที่สำคัญให้เรามีผล แห่งความเชื่อในพระเยซูออกมาจากชีวิตของเรา ขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานฝาก ชีวิตของเราทุกคนไว้กับพระองค์เพื่อเราจะได้มีการงานที่มีคุณค่าและคงทนอยู่ได้เมื่อถึงวันที่พระองค์เสด็จมา ขอบคุณพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเราทั้งหลายทุกคนนะครับที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ